เล่าเรื่องเพลงข้อตกลงของเพลงรวยเหมือนเดิมนะครับ ได้เพลงนี้ก็คือ โฟแบงแคปนะครับ อันนี้ผมพูดจริงๆ โฟแบงแคปแต่อันนี้ไม่ได้ว่า อ่าผมเรียกพี่บาสผมไม่เรียกไอ้บาสละ ถือว่าให้เกียรตินะครับ ผมมาคิดอีกทีก็คือ ก็คนเคย คนเคยร่วมงานกัน คนเคย respect คนเคยเคารพกันเนาะครับ และแกก็อายุมากกว่าผมด้วย แกอายุมากกว่าผมสองปี ผมก็ให้เกียรติแกนะครับ อ่า ผมอธิบายเรื่องนี้หน่อย อธิบายเรื่องค่า feat พี่วันมิวนะครับ ก็คือ เพลงอันนี้พูดกันตามตรงเลยนะ ไม่มีโกหกเลย ตัวเลขตรงๆเลย เพลง เพลงไอ เพลง Drip Drop ผมจ่ายไปสามหมื่นค่า feat ใครที่คิดว่า feat ฟรีไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมพูดจริง อันนี้จากเรื่องจริงเลยนะ ตอนแรกแกบอกจะทำให้ฟรี แต่ก็พออัดเสร็จปุ๊บ แกก็บอกว่า ขอ เอ้ย เออใช่ พอพออัดเสร็จแกบอกว่าขอสามหมื่นแล้วคราวนี้ แล้วคราวนี้เพลง แล้วพอมาเพลงรวยเหมือนเดิม แกบอกว่า ขอสามหมื่นเหมือนเดิมเพลงนี้ เอ้ย ตอนแรกก็ว่าสองสามหมื่นก็ได้น้อง ตังค์ที่เหลือมึงเก็บไว้ไปลงทุนไปทำเสื้อไปอะไร เออผมก็ดีใจมาก อันนี้ขอบคุณตรงนี้ด้วยที่แกคิดถึงผม แต่ว่า พออัดเสร็จจริง ๆ แกส่งมาแกพิมพ์มาว่าขอสี่หมื่นนะน้องเพลงนี้ อ้าว ก็คือแบบผมก็เลย
เอาเราเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเอาไปแคปลงอีกเดี๋ยวก็
ใช่ แล้ว แล้วแล้วแล้วคือแล้วคือผมแล้วคือประเด็นคือที่แรปว่าที่แรปว่าขอห้าแสนเหลือสองพันอะไร
อ่า
อันนั้นแกไม่ได้พูดถึงเรื่องค่า feat นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อจากนี้ แต่คือค่า feat เพลงรวยเหมือนเดิม คราวนี้แกบอกว่าขอสี่หมื่นผมก็เลยโอนให้แกไปสามหมื่นแปด แล้วคราวนี้แกก็เลยแบบว่าเออโอเคเอาแค่นี้เอาแค่นี้พอน้อง แล้วคราวนี้ ตอนนั้น เอ้ยแล้วคราวนี้ตอนผมทะเลาะกับพี่กิมจิพอดี แล้วผมก็คุยกับพวกพี่วันมิวพี่โฟแบงอะไร Discord ปุ๊บ พี่กิมจิ พี่กิมจิวันต่อมาแกทักมาหลังจากผมจ่ายค่า feat เพลงรวยเหมือนเดิมไป เพราะเพราะว่าตอนแรกผมแตกกับพี่กิมจิไป
ลูกพี่ไม่ส่งมองเลย
ผมทะเลาะพี่กิมจิไปประมาณอาทิตย์อาทิตย์ก่อน เออ แล้วคราวนี้
แชร์เขาอีกแล้วในคุณจัดอันอันนี้คือพวกผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แฉครับ
อะไร
อธิบายครับ แล้วคราวเนี้ยแล้วคราวนี้พี่ริวกิมจิก็พี่ริวกิมจิทักว่า
อธิบาย
เอ้ยกู respect มึงเหมือนน้องที่มึงทำตามคำพูดที่มึงรักษาคำพูด หาตังค่า feat มาจ่ายได้จริง ๆ ในเวลาที่มึงบอกจริงๆ ตอนแรกผมขอแกประมาณสองอาทิตย์มั้ง แต่ผมหามาได้ภายในหกวันนะตอนนั้นอ่ะหกวันแล้วผมก็จ่ายโอนให้พี่เจเลย ผมหามาได้ภายในหกวันแล้วโอนให้พี่เจเลย แล้วพี่ริวกิมจิก็ทักมา
แท็ก เอ็ก โอ เอ้ย
แล้วก็แล้วแล้วพี่ริวกิมจิก็ไปไลฟ์สดแล้วมีคนถามถึงผม
เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน
แล้วก็ตามที่พวกคุณน่าเคยเห็นคลิปกันที่พี่ริวกิมจิว่า YOUNG J น้องกูเว้ยใครมีปัญหากับ YOUNG J คือมีปัญหากูด้วยเว้ย นั่นแหละ คือแบบ นั่นแหละ
อ่าพอพอเรื่องบีฟ
อืม
เรื่องนี้มา
พอ
มาคุยมาคุยกันดีๆเพราะ
เดี๋ยวเขาเขาเขาจะให้อธิบายเรื่องอะไรต่อนะตอนแรกกูบอกว่าจะอธิบายเรื่องอะไรนะ
นี่มีคนเอเอว่า เป็นบอลอ้าวไอ้เหี้ยด่ากูเฉย
เออ
มึงเป็นเหี้ยอะไร
ไหนบอกว่าดิฟดอป feat ฟรีผมจ่ายไปสามหมื่นครับดิฟดอป
ต้องแบบข้างหลังพูดมากกูจะฟัง
อืม ไอ้เหี้ย
ขายยับรวยแล้วมั้งไม่ได้ขายไอ้เหี้ยคือผมเอ้าพี่โฟแบงดิสอย่างนี้ทำให้เข้าใจผิดไงว่าผมไม่จ่ายค่า feat ผมจ่ายทั้งสองเพลงครับ รวมกันเป็นหกหมื่นแปดที่ผมจ่ายไป เข้าใจไหม เพื่อนข้างหลังมึงเอาไปเก็บเออเดี๋ยวพวกมึงเงียบก็ได้เดี๋ยวกูพูดเอง แต่คือมัน ไม่ได้พูดหลุดไม่ได้อะไรกันนะมันพูดมีเหตุผลทุกอย่างพวกคุณก็ฟังมันบ้าง แต่เดี๋ยวพูดมันพูดเองก็ได้อะ
ก็อะไรมันไม่ได้ไง คอมเมนต์น่ะ
แล้วมีประเด็นอะไรอีกที่พี่บาสพูดที่พี่บาสพูดในเพลงที่บอกว่าเออที่บอกว่าห้าแสนแล้วโทรมาหากูตอนเหลือสองแสนใช่ไหมท่อนนั้นที่แกพูดแกหมายถึงว่าตอนนั้นน่ะ ผมอ่ะมีเงินอยู่ห้าแสนผมโทรคุยกับพี่วันมิวไปก่อนหน้านั้นว่า ว่าเอ่อ ว่าผมอ่ะมีเงินอยู่ผมได้เงินมาห้าแสนแล้วอ่ะพี่ผมหามาได้ภายในสองเดือนเองแล้วคราวนี้แกว่าเออเฟี้ยวน้องเฟี้ยวอะไรอย่างงี้แล้วคราวนี้ก็ แล้วช่วงนั้นผมคุยกับพี่วันมิวบ่อยไงอันนี้คือช่วงตอนกำลังก่อนถ่ายมีเพลงรวยเหมือนเดิมนะ แล้ว
เรื่องกับพี่บาสจบยังครับ
แล้วคราวเนี้ย แล้วคราวเนี้ย พอเอ้ยหลังจากถ่าย เอ็ม วี เหมือนเดิมเสร็จเรื่องช่วงนั้นแหละหลังจากถ่ายเพิ่งถ่าย เอ็ม วี รวยเหมือนเดิมเสร็จแล้วตังค์ผมมีก็มีอยู่ห้าแสนตอนวันอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนหน้า คราวเนี้ยพอหลังจากช่วงถ่ายเพลงรวยเหมือนเดิมประมาณไม่กี่วันผมอ่ะคือใช้เงินไปเยอะมากผมซื้อสร้อยเพชร แล้วผมก็ช่วงนั้นผมยอมรับว่าผมติดแก๊สด้วยแล้วแก๊สแม่งถังละสามพันสามผมซื้อเป็นสิบถังผมดูดแบบติดจัดสามพันสามสิบถังนี่ก็สามหมื่นสามแล้วใช่ปะล่ะ
เรื่องกับพี่บาสจบยังครับอ่ะเคลียร์ประเด็น
อ่า สามหมื่นสามแล้วแล้วผมก็ซื้อเสื้อผ้าซื้อเอาไว้ผมซื้อเอาไว้มาประมาณหกตัวทีเดียวเลยมั้งตอนนั้นแล้วก็เสื้อคอมเมดี้กระซองแล้วก็รองเท้าใหม่รองเท้าเบอร์เบอรี่คู่ละสองหมื่นสามแล้วก็ซื้ออะไรอีกวะ แล้วก็ผมไปทำผมถัก dreadlock แบบว่าผมไป retwist ทุกสามอาทิตย์เลยบ่อยมากแล้วก็เปลี่ยนสีด้วย คือแบบผมใช้ตังค์ไปเยอะมาก แล้วจากห้าแสนอ่ะแล้วจากห้าแสนอ่ะตอนนั้นผมเหลือแค่ประมาณสองสามพันหรือว่าสี่พันนี่แหละมั้งแล้วผมโทรไปคือวันนั้นอ่ะ พี่พี่วันมิวจะไปคอนเสิร์ตแล้วแกชวนผมไปด้วยแล้วผมไม่ได้ไปผมมีธุระไปไหนนี่แหละแล้วอ๋อผมจะไปขึ้นเครื่องบินเออผมจะไปขึ้นเครื่องบินแล้วมันเกิดเหตุการณ์พวกคุณจำได้ไหมที่ที่รถ รถบัสเด็กนักเรียนไหมหรือว่ารถตู้อะไรไหมนี่แหละแล้วมีเด็กเสียชีวิต อันนี้ อาร์ ไอ พี กับน้องๆด้วยนะครับผมแต่ว่าผมมาวันนั้นอ่ะผมจะไปขึ้นเครื่องบินปุ๊บแล้วคราวเนี้ยไฟไฟไหม้เกิดอุบัติเหตุปุ๊บแล้วผมไปสนามบินแล้วก็เลยไม่ทันทั้งที่ผมออกก่อนสองชั่วโมงแล้วแต่คือมันเหตุการณ์ใหญ่จริงไง
เอาห่างกันลอกสิ
แล้วคราวเนี้ยเอ๊ะเงียบก่อนแล้วคราวนี้แล้วคราวนี้ผมก็เลยตกเครื่องแล้วคราวเนี้ยผมก็เลยกลับมาห้องปุ๊บแล้วผมก็โทรถามพี่วันมิวว่า พี่พวกพี่ขับเพราะว่าแกเพิ่งแกเพิ่งขึ้นรถตู้กันไป แกโทรมาหาตอนแรกว่าจะไปสรุปจะไปด้วยไหมอะไรเงี้ยคราวนี้แกก็ขึ้นรถตู้ไปผมก็ถามแกว่า พี่พี่ผ่านมาทางรังสิตอยู่ใช่ไหมพี่เพราะว่าวันนั้นไปเล่นจังหวัดไหนจะไปเล่นจังหวัดไหนกันนี่แหละ คราวนี้ผมก็ถามว่าผ่านทางรังสิตมาแล้วใช่ไหมพี่ เอ้ยผ่านผ่านมาถึงยังแล้วแกก็เลยว่าอุ้ยพี่พี่เลยมาไกลแล้วน้องแกเลยไปอีกทางหนึ่งแล้วตอนนั้นอ่ะแต่แกเลยเลยแกผ่านทางมาละผ่านมาทางรังสิตนี่แหละแต่ว่าแกเลยไปไกลแล้วแบบวนกลับมาไม่ได้แล้วไม่งั้นมันจะไม่ทันไปไม่ทันโชว์เงี้ย เออ คราวเนี้ย คราวนี้ผมก็เลยแล้วผมก็โทรเนี่ยโทรคุยแกก็อยู่บนรถตู้กับพี่ฟิกกับพี่โฟแบงอะไรอย่างงี้พี่โฟแบงก็เลยได้ยินที่คุยกันก็คือผมพูดว่าแบบก็คือผมก็พอพอพี่เจบอกว่า รถวนกลับมารับไม่ได้แล้วเพราะมันเพราะมัน มาไกลแล้วอะไรเงี้ยผมก็เออผมก็ไม่เป็นไรผมก็เดี๋ยวชิลอยู่ห้องก็ได้ผมก็แบบว่าผมก็เลยคุยต่อแกอีกนิดนึงประมาณนาทีสองนาทีผมก็แบบระบายให้แกฟังแบบโอ้พี่ สองอาทิตย์ก่อนสามอาทิตย์ก่อนผมยังมีสองเอ้ยผมยังมีตังค์อยู่ห้าแสนอยู่เลยตอนนี้ผมเหลืออยู่สามสี่พันเองนี่พี่อะไรเงี้ย feel นั้นอ่ะผมพูดไปประมาณนั้นแหละแล้วพี่โฟแวงก็น่าจะได้ยินแล้วแกก็เอาไปร้องในเพลง เออแต่คือที่แกร้องอ่ะแกก็สื่อความหมายถูกนะแต่เหมือนแบบว่าแกยัดคำแบบว่าขาดบางคำไปแล้วแบบว่าแฟนคลับไปตีความว่าผมไม่จ่ายค่า feat ไม่อะไรผมงงเลย ผมงงเลย
อ๋อ สี่พันสี่พันไอ้ทับที่ที่พี่วางขอสี่พัน
สี่พันสี่พันก็คือผมขอเพราะว่า พันพันาราม อี พี หนึ่ง ของพันาราม อี พี ศูนย์อ่ะเทปแรกอ่ะที่อันแรกที่ผมไปอ่ะคือวิวเยอะสุดไงวิวเป็นแสนผมก็นึกว่าได้เยอะไงผมก็เรียกว่างั้น อี พี นี้น่าจะได้เยอะอีกผมขอสี่พันได้ไหมพี่ ขอสี่พันไว้ก่อนแล้วถ้ามันได้เกินสี่พันพี่ก็เอาไปเลยอะไรเงี้ย พวกคุณเข้าใจปะ ก็คือผมขอแค่ผมขอแค่เป็นเงินก้อนไม่ต้องมาแบ่งเปอร์เซ็นต์กันอะไรเงี้ย แล้วขอผมก็ขอแค่สี่พันแต่พี่วาน ผมพูดผมผมไม่อยากผมไม่อยากว่าพี่วานไม่อะไรแบบแกเป็นมีเดียด้วยเลยแบบแกแบบลงข่าวผมไม่ดีแต่คือผมไม่ได้เกลียดพี่วานอะไรหรอกแต่แบบ คือก็ต้องพูดตรงๆแล้วพี่วานก็ไปเล่าให้ฟังว่าพี่วานก็ไปเล่าให้พี่น่าไปเล่าให้พี่บาสฟังแหละว่าผมไปขอสี่พัน พี่บาสก็เลยเอามาดิสเลย ซึ่งผมขอสี่พันผมผิดเหรอกูผิดไหมน้อง ไปสัมภาษณ์แล้ววิววิวผมเยอะสุดไงพันาราม อี พี ศูนย์อ่ะเข้าใจไหมอันนี้ไม่ได้อีโก้เยอะนะแต่ผมหมายถึงแบบว่าผม ผมทำงานผมก็อยากได้ตังค์อ่ะแต่คือผมขอไปสัมภาษณ์เองผมยอมรับเพราะว่าช่วงนั้นผมถักผมแดงแล้วผมจะปล่อยอัลบั้มผมจะปล่อยอัลบั้มผมจะปล่อยอัลบั้มประกันตัวโฟเข้าใจว่าแล้วแล้วปกอัลบั้มมันก็เป็นผมแดงคือมันผมคิดว่าเป็นร่างพรามผมไงช่วงนั้นอ่ะผมก็เลยแบบว่าอยากอยากรีบแบบว่าไปอยากรีบไปสัมภาษณ์ จะได้เก็บไว้เป็นความทรงจำไม่ดูเออ นั่นแหละสร้อยก็เพิ่งซื้อใหม่อะไรตอนนั้นผมเลยแบบเอออยากไปตอนนี้แหละจะได้พาน้องๆในแก๊งไปด้วยตอนนั้นเข้าใจไหม จริงๆ มึงไม่ควรรับตังค์เว้ยครับพี่ผมขอโทษแล้วพี่แต่คือวิวมันก็เยอะจริงอะพี่ โหคำพูดเอ้า แพร่มอะไรเยอะขนาดนี้เม็ดกำลังขึ้นกูอธิบายไอ้เหี้ยกูมาอธิบายดราม่า
เออไม่ไม่ อ่าอ่า spoil เพลงดีกว่าพี่
กูไอ้
spoil เพลงดีกว่าไม่ไม่ต้องไปพูดอะไรให้ฟังละไม่พอพอพูดไปแม่งก็ไม่มีใครฟัง
อืม ไปไปมาว่าพี่วานอีกแล้วผมไม่ได้ว่าพี่วานเลยนะครับ ก็คือพี่วานแกก็พูดอยู่ว่าก็เคลียร์กันแล้วก็คือแกก็บอกผมแล้วผมก็โอเคพี่ไม่เป็นไรพี่ แต่ผมหมายถึงว่าก็คือที่พี่ที่ผมพูดอยู่เนี่ยคือหมายถึงว่าที่พี่บาสแรปในเพลงได้อย่างนั้นก็เพราะว่าพี่วานเล่าให้ฟังจริงๆซึ่งแต่ก็พี่วานก็บอกแล้วผมก็ไม่ได้อะไร พวกคุณเข้าใจไหมเนี่ย ทุกคนคิดว่า YOUNG J จะสะง่องไหมครับอยากรู้เหมือนกันครับ อยากโดนเหมือนกัน
ไปตกเยอะ
ที่บาสมาเม้นแคปก็เพราะมึงจะให้ เพื่อนไปยิงเขาเป็นกูก็เดือดเดี๋ยวครับอันดับแรกนะแชทที่บอกว่าจะไปยิงไปอะไรอ่ะคือน้องมันพูดตามที่ผมเคยอธิบายไปแล้วแล้วที่ผมพิมพ์อย่างนั้นเองมันก็ผมก็ความผิดผมส่วนหนึ่งแต่คือช่วงนั้นน่ะมันคือช่วงที่พี่วันมิวกับพี่โฟแบง
เออ
unfollow ผมแบบแล้วแกแบบว่าโพสให้ผมแบบว่าโพส story แซะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมก็แบบเออผมก็หลุดเม็ดด้วยยอมรับแล้วแบบว่า ตอนนั้นหลุดเม็ดแล้วแบบว่า นั่นแหละก็คุยกับน้องอย่างนั้นแต่คือก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือพูดกันเฉยๆแต่คือก็ไม่ได้จ้างจริงๆผมก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยมึงต้องไปยิงไปอะไรจริงๆนะคือแค่โทรคุยกันวันนั้นพิมพ์นั้นแล้วก็จบ แค่นั้นแล้วก็คือมันหลายเดือนแล้วผ่านมาสามเดือนแล้วแล้วผมไปเลิกยามาแล้วก็คือ ผมเลยงงว่า คือ เข้าใจอยู่ว่าที่แกเข้าใจผิดแกเลยมาเม้นแคปแต่คือถ้าแกโทรมาถามผมก่อนเรื่องมันจะไม่เป็นอย่างนี้เลยจริงๆ อ่าผมตอบทุกผมตอบผมตอบทุกประเด็นยังเนี่ย ตอนจะมึงจะยิงจริงเจเล่าไม่เหมือนเดิมหมายถึงอะไรครับ มึงมันหลุดหลุดพ่อมึงอ่ะไอ้สัส
<laughs> คุณคอมเมนต์ดีๆเขาก็ตอบดีๆครับ
อืม ใช่ไอ้เหี้ย
คนเขาก็มีความรู้สึก
มาเจอกูหน่อยมึงมาดิไอ้สัตว์มึงอยู่อุดรเปล่า ไอ้เหี้ยกูไม่ได้อยากออกลูกเก่าเลยคนดูเยอะเนี่ยกูไม่อยากออกลูกเก่าเลยกู กูอยากแบบโฟกัสกับเพลงกูแค่นั้นอ่ะเพลงนี้กูก็จะไม่ปล่อยละ ถามว่ามีไหมอัดไว้เยอะไหมผมก็อัดไปเยอะแต่แบบผมไม่ปล่อยแล้วพอแล้ว ไร้สาระแล้วผมว่า ทำไมไม่ดิสพี่วานล่ะครับ ก็แกไม่ได้ทำผิดอะไรขนาดนั้นหรอกผมก็เข้าใจ feel แกอยู่ก็คง feel แบบว่าโทรคุยกับพี่บาสเล่นๆแล้วแกก็แบบว่าเผลอพูดไปว่าแบบผมขอสี่พันว่าอะไรเงี้ยผมเข้าใจ feel แกอยู่ เพราะผม ก็รู้จักกับพี่วานมานานอยู่ ห้ามกลับ ไปตบเม็ดอีกนะพี่รอบนี้จมเลยนะพี่ผมไม่ตบครับผมสัญญาผมไม่ตบแน่นอนผมห่างมาได้ตอนนี้สองเดือนกับประมาณสิบวันละ ผมไม่กลับไปละไม่งั้นถือว่าสองเดือนนี้ศูนย์เปล่าเลย อธิบายเรื่องยิงวันมิวดิพออธิบายไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้จ้างไม่ได้ไม่ได้โอนเงินไม่ได้อะไรไม่ได้แบบว่าอะไรทั้งนั้นมีแค่ที่พิมพ์คุยกันแค่นั้นจริง คือไม่ได้คิดจะยิงพี่วันมิวอะไรจริงๆ
โอ้ถ้าเล่าความจริงไปแม่งก็หาว่าแก้ตัวแบบ
ใช่ใช่ใช่จริงๆ
เอาดีเข้าตัวอีก ไม่อยาก
เล่าความจริงก็หาว่าแก้ตัวมึงกลัวพี่วานเหรอตีผมจะกลัวพี่วานทำไมครับ โอ้ พวกมึงพูดกันไปเรื่อยอ่ะ คือแบบว่าพี่วานก็พี่ผม ทำไม คือพี่วานแกก็เป็นคนกลางเฉยๆแต่แกอาจจะไปหลุดปากพูดอย่างนั้นก็แล้วแต่มุมมองคนจะมองแต่สำหรับผมผมมองว่าแกไม่ได้ผิดอะไรขนาดนี้ผมจะต้องไปแบบ ไปแบบว่าดิสไปอะไรเพราะว่าแกก็เคยมีบุญคุณกับผมเอาผมไปสัมภาษณ์ตอน อี พี แรกอ่ะ ใช่ปะล่ะ ตอนนั้นไม่มีใครอยากสัมภาษณ์ผมคนไม่ค่อยเอาผมแกก็ยังชวนผมไปสัมภาษณ์ตอน อี พี แรกที่ผมใส่หมวกที่ผมสั้นอ่ะ
อันนี้เรา
เออทุกประเด็นแล้วเนาะ พูดทุกประเด็นแล้วเนาะ ประเด็นไดมอนด์ <laughs> ผมก็ไม่ได้เกลียดพี่ไดมอนด์ไม่ได้อะไรเลยผมไม่รู้ว่าแกมาโพสต์แบบว่า แกมาโพสต์แบบถึงผมแบบให้ผมแบบดูแย่เพื่ออะไรคือผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับแกเลยผมเข้าใจอยู่ว่าแกอาจจะเคืองที่ว่าผมเคยพูด ผมเคยพูดลับหลังแบบว่า ก็แต่ว่าลับหลังไหมก็ไม่รู้อ่ะเพราะแบบว่าตอนนั้นเขาเพราะว่าตอนนั้น อยู่บ้าน อ่ะไม่พูดชื่อแล้วกันแต่อยู่บ้านกับในกลุ่มแรปเปอร์นี่แหละบางคนแล้วแบบว่า เขาก็พูดเรื่องพี่ไดมอนด์กันอืมเขาก็ถามผมว่าผมกับพี่ไดมอนด์เป็นไงผมก็บอกว่าโอ้ผม ผมไม่ ผมอ่ะทักพี่ไดมอนด์ไปหลายวันแล้วพี่แต่แกไม่ตอบเลยผมไม่รู้แกมองผมโบหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วผมก็เลยว่าแต่ไม่เป็นไรพี่ตอนนี้วิวผมก็เยอะเหมือนกันแบบ feel ผมก็อีโก้หน่อยตอนนั้นผมก็ว่าวิวผมก็เยอะเหมือนกันตังค์ผมก็เยอะเหมือนกัน
ติ่งเอ
อาจจะไม่รวยเท่าพี่ม่อนไม่อะไรหรอกแต่ว่าผมตังค์ผมก็เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยตอนผมก็แบบพูดแบบอีโก้หน่อยแต่ไม่ได้ไปพูดด่าพี่ไดมอนด์ว่าแบบว่า คุยสัตว์หรือว่าอะไรเลยนะครับ
ติ่งเอเจใครมาสดสดมายิงกูดิ
โอ้
คุณ
พวกพวกเม้นไร้สาระช่างมึงช่างหัวแม่มึง
ห้าร้อยละ
แฉอีกละแฉเฮียอะไรวะ
แชร์อะไรพวกผมอธิบายคือจะไม่ไม่ปล่อยเพลงลงเพลงดิสอะไรแล้ว
ไอ้สัส ตังค์มึงมีเยอะแค่ไหนวะเยอะกว่ามึงอ่ะไอ้สัส ไม่ได้เกลียดแล้วด่าไหมได้ฟังไหมเนี่ยผมไม่ได้ด่าพี่ไดมอนด์เลย ผมแค่เคืองที่แกไม่ตอบแชทผมตอนนั้นเพราะผมทักไปถามค่าฟีดแกแล้วตอนนั้นผมเริ่มกลับไป คุยกับพี่พีทไปสนิทกับพี่พีท ช่วงที่ผมทำผมแดงอ่ะแล้วคราวนี้จะทำเพลงกับพี่พีทจะอะไรแล้วผมกะว่าจะทำเพลงแบบภาษาไทยเยอะๆแล้วแบบส่งไปฟีดพี่ม่อน อธิบายไปก็มีแต่ว่าแก้ตัวไอ้เหี้ยเอ็กโอมดิสพี่ครับอันนี้ไม่ว่าเลยครับไปอ่านคอมเมนต์กันเนาะครับผม เขามองโบกันมาแล้วครับตอนนี้ไดมอนด์ออกมาพูดเองขนาดนี้ แล้วแต่จะคิดเลยครับผม ผมมีตังค์ใช้ผมชิว ก็เขาไม่อยากคุยกับมึงไงมึงมันเลื้อนหลุดแล้วแต่จะคิดเลยครับ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ
เพื่อน เพื่อนเก่าพี่ไม่ดีแล้วเหรอครับไม่รู้เหมือนกันครับผม แต่มันด่ามันมาด่าผมก่อนนะที่ไม่ใช่ว่าผมเปิดก่อนในเพลงโนบิตะนะผมเห็นมันไลฟ์สดตั้งแต่วันที่พี่โฟแบงปล่อยเพลงดิสเพลงแรกแล้วมันก็ทำเพลงเพลงดิสเพลงนี้วันนั้นเลย แล้วก็ spoil ผมก็เลยรู้ว่ามันดิสผมผมก็เลยร้องว่าไอ้ดิสไอ้ไอ้โอมทำเพลงดิสกูแต่มันยังขอตังค์แม่อยู่เลยนั่นแหละในเพลงอ่ะ
ปืนเดี๋ยวหัวพี่สาวมันจะนึก
พี่เจคิดยังไงที่เกือบทั้งวงการเกือบไม่เอาพี่ทั้งวงการแต่ว่าแฟนคลับเอาผมนะแฟนคลับเอาผมนะผมบอกไว้ก่อนขายเสื้อนี่ผมไม่จำเป็นต้องพูดนะว่าผมขายได้กี่ตัวกี่ตัวไอ้สัส ผมไม่
เลยอ่ะ
ผมไม่จำเป็นต้องพูดนะเขาอยากคนเขารักโค้ดแกงคนเขารักจีจีกัน คุณไปสังเกตดิมีแรปเปอร์คนไหนไหมที่แบบใน TikTok ใน ไอ จี อะไรเวลาลงเวลามีคนเอาคอนเทนต์ไปลงลง reel ลงคลิป TikTok อะไรแล้วแฟนคลับมาเม้นว่าจีจีว่าอะไรเงี้ยมีแก๊งไหนไหมที่แบบว่าเขาเอาไปลงแล้วเขามาเม้น เอาเขามาเม้นชื่อแก๊งมา แบบว่าอ่าอย่างคนแคปคอนเทนต์ผมไปลงเนี้ยเขาแม่งแฟนคลับผมมาเม้น จี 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 กันเต็ม เพราะว่าผมแม่งเอาแก๊งผมขึ้นมาไง แล้วก็สมาชิกแก๊งตอนนี้ ผมไล่ให้ฟังนะ ที่ official นะ มีผมมีแพ็กโก มีแพ็กโกนะ แล้วก็แบงค์บาท แล้วก็ลูครามส์แล้วก็ลูกัสเนี่ยลูกัสน้องผม มีแค่ห้าคนนะ ตอนนี้คนอื่นอ้างคนอื่นอ้างไม่เกี่ยวนะครับ คนอื่นอ้างอะไรไม่เกี่ยวนะ ผม ไม่รู้ด้วยนะ